สวัสดีครับพี่น้องไสรัฐบาลครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้พาสาวเพชรมาไหว้พระอาบน้ำมนต์ที่วัดสมานมิตรนะครับเนาะ
โอ้ย มากินข้าว นี่ซื้อไปให้อยู่จักบาทอันนี้
อันนั้น 120
อันนี้เป็นข้าวหรือเป็นอีหยังเขาเอ่ย
ต้นข่าจ้ะ
ไม่รู้ออกมาก่อนเด้อ นี่จะอาบน้ำมนต์
มันซื้อไปไว้ตั้งไว้บ้านหมูกัด
นี่เอาตัวนี้ เอาถุงนี้ไปแต่เป็นไรนี่ยกหมดเลย
ถุงอะไร
ถุง
ถุงข้าวนี่นี่
จ้ะ
ถุงละจักบาท
20 บาท
ไม่ได้อันนี้
ไม่ได้ไป มันยกหกเลย มันไม่ติด
เดี๋ยวดู
เพราะมันไม่ติดแต่มันหนูก็ไม่กิน
ใช่ ตอนนี้หนูจะต้องไป หนูเสียดายที่หนูซื้อกับลุงใบใหญ่ๆ ไป จ้ะ แล้วทีนี้มันมีรูโหว่ แต่มันจะซ่อมมันอยู่ เอานี้ไปด้วยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูกลับมาเอา
จ้ะ ไม่ต้องส่งก็ได้ เอาแต่ตัวถุงไปก็ได้
เป็นร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปภายในวัดสมานมิตรนะครับ ของมีแต่ของดีราคาถูก
ซื้อแมงทอดตรงนั้นด้วยเหรอ เขามาหรือเปล่า
อันนี้ก็จุดไหว้ จุดที่ไหว้พระขอพรอีกจุดหนึ่งนะครับ วัดในวัดสมานมิตรนะครับ นี่เป็นซุ้มขององค์ท้าวเวสสุวรรณปางต่างๆ ครับ คุณยายสวัสดีครับ โอ้ ไม่เจอหน้าคุณยาย คุยฝากผ้าด้วยคุณยายเนี่ย จะเข้าไปไหว้หลวงพ่อก่อน คุณยายยังอยู่ครบอยู่เลย เออ EP ก่อนก็ถ่ายคุณยายไปนี่นะครับ คุณยายสี่ท่านเนี่ย ยังแข็งแรงอยู่ครบทุกคนนะครับ ร่างกายแข็งแรง เนี่ย เขาไม่มีคนมาส่ง ได้แล้วบอก ได้ปลาร้ายาย เออ นี่ไง ยาย คุณยายดีครับ นี่ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวผมออกมาเอา
จ่ายตังค์แล้วก็นี่อันหนึ่งร้อยนี่กี่บาท
250 บาทจ้ะ
จ้ะ อันนี้ของ มีของข้า
มีแต่ของค่ะ
กับไข่กับปลาร้าเอามาร่วมกัน
ปลาร้า ปลาร้าของคุณยายครับ อร่อย มาไหว้พระทีไรก็ซื้อประจำ เดี๋ยวซื้อแล้วก็ฝากไว้ก่อน ครับ
นี่เด้อเป็นเรียบร้อยแล้วเป็นร้อยนึงพอดี นี่ตรงนี้40 50 100นึงพอดี ฝากไว้คนละบ้านยายใส่ถุงงามเพราะว่า
ไม่หมดไม่ต้องกลับบ้านนะคะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาเจ้าเอ้ยเอาเสีย
อาจารย์ทำอะไร
ไม่หมดไม่กลับบ้านแล้วค่ะวันนี้
จ้า
จ้าจ้าเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ไม่หมดคุณยายก็ไม่ได้กลับบ้านนะคุณยาย
ย่าใช่ยายทำสวยๆเพราะหนูไปฝากที่ทางนี้ไม่ได้เอา แลกตังค์หน่อยค่ะ 500 เอาแบงค์20ด้วย100
ตรงนี้คือเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับ อีกจุดหนึ่งมีหลายจุดนะครับตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้คือบริเวณ นี่คือด้านใน องค์พระนะครับองค์พระเจ้าใหญ่นะครับ สะอาดสวยงามนะครับใครเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาก็ให้ช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนาและก็รักษาความสะอาดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ สะอาดสวยงามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จงอยู่ใน อาการสำรวมนะครับ สายันต์เดอะไทยบ้านก็ขออนุญาต ถวาย ผ้าไตรกันนะครับเด้อ ถวายสังฆทานชุดใหญ่ นี่ถวายสังฆทานชุดใหญ่ครับ ทำบุญ200 บาทนะครับถวายสังฆทานชุดใหญ่ ชุดใหญ่ก็จะมีองค์พระประจำวันเกิด มีผ้าไตรมีอะไร นะครับสายันต์เดอะไทยบ้านเกิดวันเสาร์นี่
มันวันเกิดบ่ว่างเลยมากก่อนจ้ะ
วันเกิดของสายันต์เดอะไทยบ้านในวันที่17นี่ครับ
พอดี
17 กันยานะครับ
สิบ่ว่างก็เลยมาเฮ็ดบุญก่อนจ้า
บ้านเกิด ถ้าเมื่อเกิดจริงก็เกิดวันเสาร์แต่ว่าพ่อกับแม่ไปแจ้งเกิดให้ไปตาก็จะไปตาแจ้งเกิดในวันอังคารที่17ใบเกิดก็เลยเป็นวันที่17แต่ว่าเมื่อเกิดจริงก็เป็นวันเสาร์ครับนี่ให้ สาวเพชรเป็นคนถืออุ้มไผ่นะครับ
เอาตังใส่ตู้ให้หน่อยจ้าตู้หนึ่ง สาธุ
เนี่ย สาธุ ครับ
ใช่ผมยังคุณเจีย
ว่านะโมสามจบพร้อมกัน โห ตุ ยกถวาย วางกับพุทธาด้วยจ้ะ สาธุสาธุ สาธุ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  สาธุสาธุสาธุจ้ะ สาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังติอายุทัตตวาพลังวันนังสุขัจจะปฏิภาณโททีคา ยุยัสสวาโหติยถา น้ำที่กกไม้ด้านนอกเด้อ
เรียบร้อยแล้วผมก็จะเป็นการที่ สาธุ
ไม่เห็นเขาขึ้นนะขึ้นอยู่เหรอ มาไปด้วยกันนะมาทำบุญค่ะ
มาทำบุญค่ะเดี๋ยวลุงลง YouTube แล้วลูกทั่วโลกเลย ลุง ขออนุญาตลงนะครับ ชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อไอดิน
ไอดินน้องไอดินอ๋อ
ยิ้มคนหล่อ
คนหล่อ ตอนนี้ก็ ไหว้หลวงพ่อใหญ่เรียบร้อยแล้วครับก็จะเดินทาง ไปข้างนอกเพื่อจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้พี่น้องเพื่อนนะครับ
เลยไม่อยากกลับเลยใช่ไหม
อันนี้ไหลไม่อยากกลับเลย
วันนี้มาทำบุญวัน
เนี่ย มีแต่หลัก7หลัก8เท่านั้นนะครับเนี่ยไม่มีน้อยเนี่ย นู่นน่ะ82เลยเหรอ
82คน80 2คน
นู่น
70กว่า2
โอ้
ก็เลยคิดถึงปลาร้ายายหนูต้องกลับไปซื้อปลาร้ายายดูก่อน
<laughs> ตอนนี้พี่น้อง สาวเพชรกำลังที่บูชาน้ำมนต์ก่อกับน้ำมนต์เพิ่นครับ บูชาน้ำมนต์นะครับ เพื่อจะน้ำมนต์เพิ่นที่เป็นปลุกเสกนะครับน้ำมนต์ในโอ่งนะครับ
ต้องกลับไปอาบที่บ้าน
จะเอาไปอาบที่บ้านต่อครับไปอาบ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโลงศพเปล่านะครับมัน ทำไว้เพื่อให้ คนมาลอด โลงศพนะลอดอุโมงค์โลงศพ เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตนะครับ ตรงนี้จะมีพิธีบวงสรวงองค์พระพิฆเนศนะครับที่วัดสมานมิตรนะครับ ทำพิธีวันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้ครับ
อ๋อพิธีวันนี้6 โมงเย็นนะครับ
นี่ยักใบ
ใบละ
เป็นชุดที่เป็นใบ
มีเลขใบสองใบ
เป็นชุดมีป่ะ
ชุดดีจ้ะมี3ชุด4ชุด
เอาน้ำมนต์มาจะ
571น่ะ
เอาน้ำมนต์มาเดินไปก่อน มันไม่ใช่
เจ้ายิบเอาให้โชคเจ้า
นี่คือพระอุโบสถนะครับวัดสมานมิตร ข้างในเป็นพระพุทธรูป ข้างในเป็นพระพุทธชินราชนะครับปางพุทธชินราชนะครับ นี่แหละต้นเสม็ด นี่แหละต้นเสม็ด ข้างหน้าเจ้านั่นแหละต้นเสม็ด
อันนี้เหรอ
เออนั่นแหละต้นเสม็ด ที่เขากินได้ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
ต้นเสม็ด
ก็เขียนว่าต้นเสม็ดนะ
เออต้นเดียวนั่นแหละ จุดนี้คือบริเวณให้อาหารปลานะครับตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำ จะมีชาวบ้านมาให้อาหารปลาครับ สาวเพชรเราซื้ออาหารปลาครับเป็นให้อาหารปลา ไม่พกเงินสดก็สแกนได้นะครับ สินค้าหลากหลายราคาถูก โปรโมชั่น150 บาทครับอันนี้ก็100เดียวครับเป เลย100 บาทนะครับนี่ ร้อยย่ามราคาส่ง60 บาทนะครับนี่ก็80 บาท ใบเล็ก60 บาทใบใหญ่80 บาทนะครับ เครื่องผลิตภัณฑ์โอท็อป เครื่องจักสานโอท็อป
ไปเราไปร้านกาแฟอันนี้ไม่ได้กินกาแฟนะไปให้ปลาเอาไปให้ปลา
ตรงนี้เป็นอ่างบ่อบัวนะครับบ่อบัว บ่อบัวสุขกายสุขใจนะครับ
ไหน พี่ไหม
ศาลาพ่อเฒ่าทองขาว ตรงนี้เป็นศาลาพ่อเฒ่าทองขาวนะครับด้านล่างจะเป็นบ่อน้ำ นี่ครับสัพเพเราให้อาหารปลาครับ
ให้อาหารคนก่อน
อันนี้ให้อาหารคนก่อนหมดแรง
ให้กินอันนึง มันทอดค่ะ
มันทอด
ปลาไม่ตัวใหญ่ๆก็ขออีกคนนึงตัวปลาเนาะ ร้านกาแฟมันรู้หายไปไหน อธิษฐาน
พี่น้องเนี่ย
ว่าถ้าปลาเขากินให้เขามีความ
เดี๋ยวให้อาหารปลาก็พี่น้อง
ให้เขามีความสุขปลาให้กินอิ่มหนำสำราญให้บุญกุศล
ขอให้ปลาให้อาหารปลานี้ประโยชน์ต่อปลาแล้วก็ ให้ได้นี่ก็ให้อิ่มน้ำสำราญ
ให้เจ้าของให้อิ่มน้ำ
ก็ให้ผู้ให้ก็ให้ของได้อิ่มบุญนี่ได้บุญกุศลที่สร้างมาเลยก็ให้เราร่ำรวยเด้อหนุนนำค้ำสู้กันทุก
มีแต่รวยรวยค่ะขอให้คลิปปังๆนะคะ
ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้คลิปปังๆก็ให้เจริญก้าวหน้าเด้อในที่การงาน
อยากลองเบิ่งว่าเงินคลิปมันสิเป็นหน้าตาจังไดไหม
ร่ำรวย จากโลกมึงจะว่าเงิน YouTube จะได้จักบาทครับ
มันเป็นจังได
ตอนนี้ผู้ติดตามพ่อ300อยู่ติดตามให้พี่น้องเด้อ
สองเท่ากันผู้เฒ่าสองเท่าได้สิให้ปลาได้ปะนี่เด้ออย่าให้นำปานนั้นค่อยๆให้
หลายตัว
เหลือไปให้นั่งน้ำอาย
คนบางกันก็ข้างโคกมี
ไว้ให้ค่อยให้น้ำแน่
พี่น้องเด้อมาเลย ที่ไก่ก็มีครับไก่ก็กำลังมา เพิ่นมาให้อาหารปลาเพิ่นบ้านบ่ถึง มันก็เลยเกยฝั่ง <laughs> เกยฝั่งเยอะๆเลยนี่อาหารปลานั่น ตอนนี้ทำบุญเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับก่อนครับ
ล้างไม้
กลับก่อนนะครับไม่ได้ไปเอากล้องเขาแล้วหรือเปล่า ไม่ได้เอาวันหลังใครมาเอาได้คุณตาเด้อนั่นไปพอได้มาเอาซ้ำ
ทำบุญมัน
เงินทำบุญ เงินพ่อ
นี่โศกกันสิมาไหม
<laughs> มาล่างครับ
ล้างมือค่ะให้สะอาดสะอาดเพราะว่าเราไปจับมาทั้งหลัง